ครับคลิปนี้ก็สวัสดีลูกค้าทุกท่านแล้วก็สบายดีพี่น้องทั้งสปป.ลาวนำเด้อ <laughs> คลิปนี้นะครับก็จะมา รีวิว Power Amp นะครับก็จะเป็น เอส สองพันสี่ นะครับแล้วก็ เอส หนึ่งพันหกร้อย นะครับวันนี้มาเป็นแพ็คเลยนะครับหน้าขาวลวดเลยนะครับ <laughs> ก็ หลังจากที่ไม่ได้ทำคลิปนานนะครับวันนี้ก็ถือโอกาสได้ทำคลิปอีกนะครับ วันนี้ก็วันที่หกกันยายนนะครับสองห้าหกสี่นะครับ อ่ะเข้าเรื่องเลยนะครับวันนี้ก็จะเป็น Power Amp สองรุ่นนะครับจะเป็น เอส สองพันสี่ นะครับอันนี้ หม้อใหญ่พิเศษเลยนะครับ ถ้า ลูกค้าเห็นผ่านๆนะครับที่ที่ผ่านๆมานะครับหม้อมันก็จะ แคบหน่อยนะครับ ตัวนี้จริงๆมันเป็นหม้อรุ่น เอส สามพัน นะครับ แต่ลูกค้าสั่งเป็นรุ่น เอส สองพันสี่ ทีนี้ที่บ้านผมมันมี หม้อลูกนี้เหลือลูกเดียวนะครับผมก็เลยบังคับให้ลูกค้าเอาไปเลย <laughs> นะครับ เป็นหน้าหน้าขาวนะครับ เอส สองพันสี่ หน้าขาวหม้อใหญ่พิเศษนะครับ แล้วก็ เอส หนึ่งพันหก นะครับ ตัวนี้เป็นของลูกค้าเจ้าเดียวทั้งหมดนะครับทั้งสองแท่นเลยนะครับก็เป็นของลูกค้าทางสปป.ลาวนะครับ ก็ ขอบพระคุณมากๆนะครับที่ไว้ใจใช้บริการนะครับ เดี๋ยวพาทัวร์ไส้ในนะครับว่ามันเป็นยังไงนะครับ ก็ถ้าตามจริงแล้วก็ภายในนะครับก็จะเหมือนเดิมนะครับ ตัวนี้ก็จะแปลกๆขึ้นมาก็คือว่าหม้อแปลงมันจะใหญ่นะครับ เนี่ยครับภายในก็จะเป็น capacitor นะครับหมื่นไมโครร้อยโวลต์แปดลูกนะครับแล้วก็ด้านหลัง balance parallel นะครับ บอร์ดไดสามชั้นนะครับแต่จะเป็น ที อาร์ เบอร์ใหญ่นะครับตัวนี้ก็ เหมาะสำหรับเบสนะครับ เนื้อเสียงก็จะเบสลูกใหญ่ๆหน่อยนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ส่วนในเรื่องราคาเดี๋ยวผมจะแจ้งนะครับตัวนี้ ตัวนี้ก็ขนาดกล่องนะครับ สอง ยู ลึก ยี่สิบ นะครับขนาดเท่ากันกับตัว เอส หนึ่งพันหก นะครับ ตัวนี้ก็ สอง ยู ลึก สิบหก นะครับ สูงเท่ากันต่างแค่ความลึกนะครับ ประมาณนี้นะครับส่วนภายใน เอส หนึ่งพันหก นะครับก็จะประมาณนี้เลยนะครับ บอร์ดไดสามชั้นเหมือนกันนะครับแต่ว่า ทรานซิสเตอร์ก็จะเบอร์เล็กหน่อยนะครับ ก็ตามราคานะครับแต่ก็ถือว่าแรงใช้ได้อยู่นะครับตัวนี้ สำหรับรุ่นเริ่มต้นก็จะเป็น รุ่นนี้เลยนะครับรุ่นเริ่มต้น ขับเบสนะครับ ข้างละ หนึ่งถึงสอง นะครับดอกไม่ วัดไม่สูงมากนะครับก็เล่นได้นะครับตัวนี้ ถามว่าแรงไหมมันก็ได้ในระดับหนึ่งแหละครับ ถ้าจะให้แรงๆเลยก็ต้อง ขยับ รุ่นนี้ขึ้นเลยนะครับก็จะ สองพันสี่ขึ้นเลยนะครับก็จะ เหมาะสำหรับ งานหนักๆหน่อยนะครับเดี๋ยวเรามาดูราคากันดีกว่านะครับว่า สองรุ่นนี้ราคาเท่าไหร่กันนะครับ ตัวนี้นะครับก็ ราคาอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสามร้อย บาทนะครับตัวนี้ ก็ กล่องมันจะแพงนะครับก็เพิ่มอีกนิดหน่อยนะครับ หมื่นสาม อ่า หนึ่งหมื่นสามร้อย บาทนะครับ เอส หนึ่งพันหก แล้วก็ตัวนี้นะครับ เอส สองพันสี่ หม้อใหญ่พิเศษนะครับเป็นหน้าขาวเหมือนกันก็ ตัวนี้ราคาอยู่ที่หมื่น หนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อย บาทนะครับราคาพร้อมส่งแล้วนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ลูกค้าท่านไหนสนใจอะไรก็โทรมาสอบถามได้นะครับ เบอร์โทรก็ ศูนย์หกหนึ่ง เจ็ดห้าหนึ่ง แปดหกเจ็ดสอง นะครับ ส่วน ไอ ดี ไลน์ นะครับ เดี๋ยวผมจะ ทิ้งลิงก์ไลน์ไว้ให้ตรงคำบรรยายนะครับ ลูกค้าก็ไปจิ้มดูตรงคำบรรยายได้เลยนะครับ จะเจอลิงก์นะครับ แล้วก็กดลิงก์เข้าไปมันจะดึงไปสู่หน้าไลน์เลยนะครับ ก็ จะสะดวกสบายขึ้นมาอีกนิดนึงนะครับ ไม่ต้องกด ไอ ดี ให้ยุ่งยากนะครับ ก็ราคาก็ตามที่แจ้งไปเลยนะครับ ตัวนี้ สองพันสี่ร้อย หม้อใหญ่ หนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อย บาทพร้อมส่ง แล้วก็ ตัวนี้ S หนึ่งพันหกร้อย หนึ่งหมื่นกับสามร้อย บาทพร้อมส่งนะครับ ชอบแบบนี้ก็สั่งได้เลยนะครับ
ดีเจมี
ส่วนพวกปีคอร์สพวกอะไรต่างๆนะครับ ก็สามารถสั่งได้เหมือนเดิมนะครับ อยากจะได้ตัวไหนก็ติดต่อมาได้เลยนะครับ ก็คลิปนี้นะครับก็ต้องขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ก็ขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับ ขอบคุณครับ